ปิดแต่ข้างบน
จ้ะ
คือคลุมถังไว้
จ้ะ
ไม่ได้มีปิดไม่ได้ปิดตรงศพเนาะ
ไม่ได้ปิด
อ๋อแล้วป้าก็เปิดดู
ป้าก็เปิดดูทีนี้พอเปิดเห็น ไปเรียกแม่ค้าคนนั้นแม่ค้าไปดูที่ตุ๊กตาหรือเปล่าแล้วก็ คนหรือเปล่าอย่างนี้
ตอนนั้นกี่โมงครับคุณป้าประมาณกี่โมง
ประมาณ บ่ายสาม
บ่ายสาม
จ้ะ
คุณป้า
ศพเด็กมีอะไรห่อไหมป้า หรือใส่ถุงอย่างเดียว ใส่ถุงใช่ไหม
อย่างนั้นเลยเปล่าๆตัวเปล่า
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ๆหน่วยจันทร์ทองจ้ะ
อายุ
สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจข่าว นกกระจอกทุกท่านนะครับ เบื้องต้น เราร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับ และตำรวจของสภ.บางเสาธงนะครับ ตรวจสอบเหตุพบ ศพทารกเพศชาย นะครับ อายุ ครรภ์ก็ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ ถูกนำมาทิ้งในถังขยะ ท้ายซอยฝ5หมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่บางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งในเบื้องต้น นะครับเป็นคุณป้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เป็นคุณป้าเก็บของเก่านะครับ เข้ามาเจอ นะครับ น้องเข้ามาเจอศพทารกนะครับ ที่ถูก นำมาทิ้งสวัสดีครับ เดี๋ยวยิงไปหา นะครับเบื้องต้นนะครับ เป็นทารกเพศชาย นะครับ ทารกเพศชาย อายุครรภ์ก็ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ มีอวัยวะ สมบูรณ์แบบ นะครับอวัยวะสมบูรณ์แบบ นะครับ
ไม่ได้
น้ำใหญ่ เจอดีว่า เยอะอยู่น้ำเลย
ผู้ชายผู้หญิงอะพี่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เฮ้ยไอ้ผ้าขนหนูนี่มันเปียกเลือดป่ะ ผ้าขนหนูเปื้อนเลือดป่ะ
ใช่เปื้อน หืม ใครเอาถุงปีโป้มาวะ
อยู่นู่นถุงนึง
อยู่ได้นะ ครับห้ามขยับนะ
ครับพี่ครับขอโทษครับอ๋อครับ
ลงไหนดิ ลง
ลูกพี่สั่งให้ขยับแล้ว
เบื้องต้น ลักษณะก็คือ ครบนะครับ ครบอวัยวะครบ
ใช่ไหม
นะครับ แล้วก็ เพศชายนะครับ สายสะดือยังติดใช่ไหมสายสายเขาเรียกสายนะ
สายลก
สายลกยังติดอยู่ใช่ไหม
ลกยังมีอยู่ลกยังติด
ในห่อผ้ามาใช่ไหม
น่าจะห่อผ้ามาพี่
ห่อผ้าแล้วก็ใส่ถุงดำมา
อีดอกเนี่ยเก็บด้วยมึง
จบออกมาไม่เก็บดู
โอ้โห
น้องเพิ่งใช้เปล่าเนี่ย
เพิ่งมา
อ๋อไม่เกี่ยวฮะ นะครับย้ำเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์สดผ่านทางเพจข่าวนกกระจอก นะครับเป็น เหตุพบ ศพทารก ถูกนำมาทิ้งในถังขยะท้ายซอยฝ5นะครับหมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่บางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เบื้องต้นนะครับจากการตรวจสอบ พบทารกเพศชายนะครับอายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับอายุ 8-9 เดือน นะครับก็น่าจะคลอดออกมาแล้วก็ถูกมารดา นะครับนำมาโยนทิ้งจนกระทั่งเสียชีวิต นะครับ อวัยวะครบนะครับอวัยวะครบ นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ เศร้าสลดจริงๆนะครับสำหรับ ข่าวการ พบศพทารก ที่ต้องบอกว่าร่างกายสมบูรณ์แบบนะครับแต่ ถูกแม่ใจยักษ์นะครับนำมาโยนทิ้งเพราะฉะนั้นวิงวอนนะครับวิงวอน พี่น้องที่พักอาศัย ในหมู่บ้านการเคหะโดยเฉพาะซอยฝ5กับฝ7ใช่ไหมครับฝ5ถัดไปก็คือฝ7ซอยฝ5กับฝ7นะครับหรือแอเรียโดยบริเวณโดยรอบช่วง มัสยิดช่วงอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ช่วงท้ายซอยฝ5นะครับ ใครที่เคยเห็นหญิง สาว